ไม่ต้องตกใจไปนะคะทุกคนสำหรับการประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นี้ เพราะมันเป็นไปตามคาดอยู่แล้วค่ะ แบบที่แอดได้พูดไว้ตลอดเวลามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะในรายชื่อทีมชาติทั้ง ยี่สิบสี่ คน วันนี้จะมาสรุปง่ายๆสั้นๆ แล้วก็ให้ทุกคนเห็นหน้าค่าตาของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติที่ติดรายการซีเกมครั้งแรกของทีมชาติไทยเลยนะคะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลได้ประกาศเมื่อวานตอนเย็นนะคะ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนๆวอลเลย์บอลตกใจเพราะอะไรรู้ไหมคะทำไมไม่มีชื่อตัวเต็งต่างๆที่เราคาดหมายไว้ อย่างเช่น ออมสินศศิภาพร แก้วกัลยา วิภาวีสีทอง อะไรแบบนี้ทำไมไม่มีตกใจนะคะ นายสมพรชัยบางยางนายกสมาคมได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่าสโมสรไดมอนด์ฟู้ดจะไม่มีรายชื่อในการแข่งขันซีเกมเลย เพราะสโมสรไดมอนด์ฟู้ดนะคะ ได้รับหน้าที่ไปแข่งในรายการชิงแชมป์สโมสรเดือนเมษา ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ติดกันค่ะ ไม่สามารถให้นักกีฬาแข่งติดติดกันได้ อ่ะเป็นข้อดีค่ะ ดังนั้นรายชื่อตั้งต้นของมหกรรมซีเกมในครั้งนี้นั่นก็ไม่พ้นผู้เล่นชุดหลักนะคะครบองค์เลย รอกลับจากลีกต่างๆที่พวกเขาลุยกันอยู่นะเวลานี้ กลับมาปุ๊บก็นี่แหละค่ะ ลุยต่อเลย มหกรรมซีเกมที่ประเทศกัมพูชา เรามาไล่กันค่ะ ยี่สิบสี่ คนมีใครบ้างฟังให้จบดูหน้าค่าตาให้แม่นนะคะ คนแรกเพียวอัจฉราพรคงยศ คนที่สองชัชชุอรโมกศรี คนที่สามน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ คนที่สี่โมเมธนชาสุขสดคนที่ห้าแนนทัดดาวนึกแจ้ง คนที่หกเตยหัตถยาบำรุงสุข คนที่เจ็ดแป้นปิยนุชแป้นน้อย คนที่แปดพรพรรณ เกิดปราชญ์ นี่ผู้เล่นชุดหลักทั้งนั้นค่ะ ไปต่อดารินปิ่นสุวรรณหรือที่รู้จักกันในชื่อแคทเธอรีนปิ่นสุวรรณ คนนี้ทำผลงานได้ดีนะคะ ขอนแก่นสตาร์วีซีเพิ่งคว้าอันดับที่สามไทยแลนด์ลีกมาได้ คนต่อไปสุทัศตาเชื้อวูหลิม คนต่อไปกัตติกาแก้วพินค่ะ กลับมาแล้วหลังจากอาการบาดเจ็บไปนะ คนต่อไปนัทธิมากุบแก้ว โอ้โห คนนี้น้องใบเตยดาวรุ่งพุ่งแรงซูพรีม คนต่อมาวริศลาศรีทาเลิศ ณ ตอนนี้เล่นลีกเวียดนามอยู่สโมสรเดียวกับออมสินศศิภาพรค่ะ คนต่อมาสุนิตราศรีบาน สังกัดขอนแก่นสตาร์วีซีที่ทำผลงานได้ดีมากๆในไทยแลนด์ลีก คนต่อมาการจนาศรีใสแก้ว คนนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงชื่อน้องบีมเหมือนกัน ต้องบอกว่าฝีมือแอดมองแล้วเหมือนน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เปียบ คนต่อมาไม่พลาดค่ะ จรัสพรบรรดาศักดิ์ตัวบล็อกเกอร์ของเรานะคะติดทีมชาติมานมนาน คนต่อมาบอลเร็วค่ะ วัชริยานวลแจ่มค่ะเมียว คนต่อมามาแล้วค่ะ น้องไก่วิมลรัตน์ middle block ของเรานะคะ สังกัดขอนแก่นสตาร์วีซีไทยแลนด์ลีกที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมาก คนต่อมาเข้ามาติดอีกแล้วค่ะ ชิตพรกำลังมากค่ะ middle block สโมสรนครราชสีมา โอ้โห คนนี้แฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้ติดทีมชาตินะคะ คนถัดมาไม่พ้นลิเบโรตัวจี๊ดนะคะ สุภัตราไพโรธ คนถัดมาค่ะ พัชราพรสิทธิศาสตร์ค่ะ โอ้โห คนนี้ฝ่ามือหนักนะคะ ในนครราชสีมา คนต่อมาค่ะณัฐพรสนิทกลางลิเบโรคู่ใจทีมชาติไทยนะคะ และสองคนสุดท้ายค่ะ มือเซต สิริมามานากิจทำผลงานได้เลิศมากทำให้นครราชสีมานะคะ คว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกไปได้ และคนสุดท้ายโสรยาพรมล่า มือเซตเหมือนกันค่ะ ได้เข้ามาติดทีมชาติแล้วนะคะ ในปีนี้แข่งมหกรรมซีเกมเลยประเดิมนะคะ รายชื่อทั้งหมดนี้นะคะ เป็นไปตามคาดอยู่แล้วสำหรับนักกีฬาชุดหลัก หลายหลายคนบอกว่าไม่ต้องส่งชุดหลักมาก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดพูดตลอดว่ายังไงชุดหลักต้องลงทุกรายการแอดย้ำอย่างนี้นะคะ แต่ข้อดีในปีนี้ เราได้เห็นดาวรุ่ง ได้เห็นคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาเยอะมาก ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าดาวรุ่งที่ติดมานะคะ เป็นดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีจริงๆ อย่างเช่น น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วสุพรีม วริศลาที่แข่งลีกเวียดนามอยู่ณตอนนี้ กาญจนาสีใสแก้วนี่ดาวรุ่งจริงๆค่ะ น้องบีมคนนี้ ไก่วิมลรัตน์นี่ก็สุดๆเลย นี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการประเดิมทีมชาติของนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชานี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าศศิภาพรจันทวิสูตรแก้วกัลยา หรือวิภาวีอะไรจะติดรายการต่อไปไหม รายการแต่ละรายการทางโค้ชด่วนคัดแต่ละรายการนะคะทุกคนไม่ได้ใช้ผู้เล่นรายการเดียวกันทุกรายการนะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ รายการซีเกมไม่ได้มีผลคะแนนไม่ได้มีอะไรนะคะ ดังนั้นต้องให้ดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ เข้ามาโชว์ฝีมือโชว์ฟอร์มให้ได้มากที่สุด มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนในมหกรรมกีฬาซีเกม รายชื่อ ยี่สิบสี่ คนเป็นการเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติในวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะคะ ครั้งแรกของปีนี้ จะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมนะคะ ที่อาคารนักกีฬา สองร้อย เตียง การกีฬาแห่งประเทศไทย เรียกเก็บตัว ด่วนเลยค่ะ วันที่ หก มีนาคมนี้ ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมนี้ มีเวลาฝึกซ้อม มีนาเมษาพฤษภาประมาณ สอง เดือนนะคะ ถึงจะเข้าร่วมแข่งขันซีเกมถือว่าน่าจะทำผลงานได้ดีมากๆ ทางสมาคมวอลเลย์บอลกล่าวอีกนะคะว่าจะประกาศรายชื่อเก็บตัวฝึกซ้อมของรายการ VNL อีกทีในลำดับต่อไป เห็นไหมคะ ดังนั้นรายการแต่ละรายการนะคะ ตัวผู้เล่นจะเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของรายการนั้นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ยี่สิบสี่ รายชื่อนี้ แอดว่าสุดยอดนะคะ เราจะได้เห็นแบบดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมา โอ้โห มาไฟกับนักกีฬาตัวหลักแล้วนะคะ ถือว่าสุดยอด แฟนๆและบอลชอบใจนักกีฬาคนไหนบ้าง เมนเล่าสู่กันฟังกันได้เลยนะคะ เมนเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และเมนเล่าสู่กันฟังกับรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนที่ติดทีมชาติ ครั้งแรกในรายการมหกรรมซีเกมด้วยค่ะ